สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวค่ะ กินข้าวค่ะ นี่ข้าวร้อนๆ แล้วก็ มีลาบหมูด้วยค่ะ ลาบหมู แล้วซุปมะเขือ ซุปมะเขือ ผักโหระพา ผักชีลาว มีถั่ว มีมะเขือ มีขิงด้วยวันนี้มีขิงอ่อน มีแตง ขิงเดียวขิงกินกับลาบให้ดูนะ ลาบหมู ขิงอ่อนแพงมากอะ ผักชีลาว อร่อย น้ำซุปมะเขือ อืม อร่อย อืม ฟันฟัน มะเขือต้องกินกับลาบ อืมหอมเลย มะเขือนะ กินกับลาบหมู มา วันนี้ก็มีเมนู ลาบมะ ลาบหมูแล้วก็ซุปมะเขือนะ ใครเคยกินบ้างคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ก็มีอันนี้แบบ หนังหมู อืม ซุปมะเขือ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ